อ่า อ่า วันนี้นะคะเราจะพามาดูการเปลี่ยนชื่อโปรไฟล์นะคะ จากปกติแล้วนะคะ ช่องนี้เป็นช่องของแม่อุ้มกนิกานะคะแม่อุ้มจะพามาเปลี่ยนชื่อโปรไฟล์กันนะคะ โดยการที่เราขีดสามขีดกดตรงนี้ ขีดสามขีดรูปกลมๆรูปเราตรงนี้นะคะ แล้วเลื่อนไปให้สุดเลยนะคะ แล้วมันจะมีคำว่าการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวกดเข้าไปนะคะ แล้วไปที่ทางลัด การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะคะ กดเข้าไปนะคะ แล้วเราจะเห็นคำว่าอัปเดตข้อมูลส่วนตัวนะคะ อ่า ตรงนี้เห็นไหมเราจะเปลี่ยนชื่อนะคะ เรากดตรงคำว่าชื่อนะคะ แล้วเข้าไปเปลี่ยนชื่อตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ
เพราะมันเป็นแบบคือที่ของลูกแมว
อ่า อ่ะบอสอุ้มกนิกา โอเคนะคะ อันนี้ถ้าเราเปลี่ยนนะคะ เราจะไม่สามารถเปลี่ยนได้อีกสองเดือนนะคะ แล้วเราก็ใส่ อ่ะ เราตรวจสอบ แล้วเราก็ใส่รหัส รหัส เฟชบุ๊ก ของเรา เมื่อเราใส่รหัสของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำการกดบันทึกได้เลยนะคะ อ่ะ นี่ โอเค อ่า เห็นไหมคะ บอสอุ้มกนิกา